ภาษามือคือการสื่อสารระหว่างแคชเชียร์ บาริสต้า และพนักงานเสิร์ฟของร้านคาเฟ่เดอโสตภายในโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากพนักงานทั้งหมดเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ที่ต้องใช้ภาษามือ การเขียนและการชี้รูปในเมนูในการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า บาริสต้าที่ร้านนี้แม้จะยังเป็นเยาวชนและมีปัญหาทางการได้ยิน แต่ฝีมือก็ไม่ธรรมดา เพราะทุกคนผ่านการฝึกอบรมมาอย่างเข้มข้น จึงสามารถชงกาแฟ และเครื่องดื่มอื่นๆ ทั้งร้อน เย็นได้ทุกเมนู แถมยังคล่องแคล่วว่องไว นอกจากนั้นยังมีขนมและอาหารอีกหลากหลายเมนูให้เลือกรับประทาน จึงมีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติหมุนเวียนมาใช้บริการไม่ขาดสาย
ใช้ภาษามือใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะประทับใจแล้วก็จะมีคนที่คอยช่วยแบบคอยช่วยดูแลอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ยินว่าขนมที่นี่ก็เป็นฝีมือของน้องๆโสตเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ดีแบบ เป็นร้านที่คึกคัก เป็น signature คึกคักแต่ก็เงียบเงียบด้วยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกประทับใจมาก
ครูผู้ดูแลบอกว่าร้านกาแฟแห่งนี้ เปิดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมให้นักเรียนผู้พิการทางการได้ยิน ได้ฝึกฝนทักษะอาชีพ เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้ามาทำงานในช่วงเช้า เย็น และวันเสาร์อาทิตย์ โดยได้รับค่าจ้างวันละ 300 บาท และรายชั่วโมง ชั่วโมงละ 30 บาท โดยให้นักเรียนหมุนเวียนกันมาทำงานอย่างทั่วถึง เพื่อให้มีรายได้และฝึกประสบการณ์เพื่อเป็นพื้นฐานอาชีพในอนาคต
ฝึกอาชีพของเราอาชีพมีเยอะอย่างที่เห็นด้านในนี่ก็เป็นอาชีพของซาโอริแล้วก็มีการทอผ้าด้วย เด็กกลุ่มหนึ่งก็แยกไปทอผ้า เด็กกลุ่มหนึ่งก็จะแยกมาร้านกาแฟ เราจะฝึกอาชีพเพราะว่าลำพังเรียนในสายวิชาการเนี่ยบางครั้งเด็กหูหนวกเรามันยังไปไม่ถึงตรงจุดนั้น เราก็ต้องฝึกอาชีพให้เด็กพวกนี้ เปิดโอกาสค่ะแล้วเราเปิดโอเพนอย่างเงี้ยเด็กก็จะได้รู้จักคนอีกเยอะต่างชาติเอ่ยบางทีเด็กคนหูดีมากลัว เด็กหูหนวกจะกลัวคนหูดี
คาเฟ่เดอโสตตั้งอยู่ภายในรั้วโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร โดดเด่นด้วยการตกแต่งร้านให้มีความร่มรื่น มีน้ำตกจำลองและดอกไม้นานาชนิด ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย จึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้มาใช้บริการ เพราะนอกจากบรรยากาศ และรสชาติกาแฟแล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือนักเรียนไปในตัวด้วย สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน